สวัสดีค่ะ มา ขอดูลูกรัก คนโปรดของจักรวาลหน่อยค่ะ คนที่เข้ามาในคลิปนี้นะ 100%ค่ะ เป็น ลูกรัก เป็นคนโปรดของจักรวาลแน่นอน ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะ ดูสิไพ่ จักรวาลจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง ตอนนี้เพื่อนๆสถานะเป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรมาบอก กับ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณวันนี้นะคะ คืออะไร โอเค 3ใบเนาะวันนี้ ขออนุญาตอ่านแป๊บนะคะ โอเคค่ะ ระยะอ่านนะ energy ของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ระยะคิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเพิ่งจะเข้ามาสู่เส้นทางกันนะ ไม่ใช่คนที่ตื่นรู้มาเป็นระยะเวลาแบบหลายๆปีแล้วอะเหมือนจะเพิ่งจะเข้ามาใหม่ เพราะว่า energy เหมือนถ่ายทอดบอกระยะว่า ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเฟสแรกก็คือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเพิ่งจะค้นพบและตื่นรู้ และเพิ่งจะอยู่ในสภาวะเหมือนจำยอมให้กับ สิ่งที่จะเรียกว่าเบื้องบนเนาะหรือว่าจิตที่ตื่นรู้ของเพื่อนๆนำทางอะเหมือนก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยมีภาวะแบบ อาจจะเป็นเหมือนระยะที่เคยเป็นมาก่อนก็คือแบบมีความรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่ค่อยเชื่อฉันไม่แบบฉันไม่ได้ศรัทธาแบบฉันไม่ได้เชื่อฉันไม่ศรัทธาสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่จริงหรอกมันไม่ใช่หรอกอะไรแบบเนี้ย เราก็อยู่ในภาวะนั้นมาแบบเป็นระยะเวลายาวนานมากๆแต่สุดท้ายก็คือมันก็จะมาถึงจุดที่ มันไม่ใช่แหละ มันจริงแหละเราต้องมาอะไรเงี้ยเราต้อง find way ที่แบบมันเป็นแม่มันคือทางของฉันจริงๆอ่ะแล้วฉันก็ค้นพบทางนั้นแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นภาวะจำยอมว่าตอนนี้เพื่อนๆเริ่มเชื่อละเริ่มศรัทธาแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือการชี้นำของเบื้องบนอ่ะมันคือเรื่องจริงพอเพื่อนๆเกิดความศรัทธาความเชื่อเนาะ ทำให้ energy เพื่อนๆอ่ะเปลี่ยนไปเลยตอนนี้เพื่อนๆอ่ะคนที่ไม่เคยทำการ manifest มาก่อนเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆจะเริ่มค้นพบละจะเริ่มรู้แล้วว่าเพื่อนๆสามารถ manifest ได้คนที่ไม่เคยทำมาก่อน manifest คือการที่แบบ พูดง่ายๆก็คือ ขอหรือว่า เหมือนเราอะค่ะพูดง่ายๆว่าเหมือนเรา อธิษฐานขอสิ่งที่ energy ดีๆให้เข้ามาในชีวิตสิ่งที่เพื่อนๆต้องการให้เป็นนะคะสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกไม่จริงหรอกสมัยก่อนนะไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอะ manifest คนที่ manifest แล้วทำให้มันเกิดขึ้นจนเป็นจริงได้เพื่อนๆพูดแต่สิ่งดีๆเรียกร้องแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอธิษฐานขอพรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งหลายๆคนอะ เมื่อ energy เพื่อนๆถึงในระดับที่ สมบูรณ์ สิ่งที่เพื่อนๆ manifest อ่ะมันสามารถเป็นจริงได้จริงๆ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะดูว่าเรื่องบางอย่างมันไม่น่าเป็นไปได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นนะคะระยะคิดว่าในคลิปในคลิปคนที่เข้ามาในคลิปนี้ส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆเลือกที่จะยอมจำนนให้กับ energy หรือ spirit ภายในของเพื่อนๆจิตวิญญาณของเพื่อนๆเองอ่ะเป็นเพราะเพื่อนๆก็สัมผัสได้ว่า สิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆเคยขอหรืออธิษฐานอะไรก็ตามอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆทั้งๆที่มันดูเป็นเรื่องค่อนข้างปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละมันเลยเป็นเฟสแรกของเพื่อนๆนะและเธอค่อนข้างจะมั่นใจว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้น่าจะเป็นคนที่ตื่นรู้ในระดับที่ไม่ใช่ว่าแบบเมื่อนานหลายปีมาแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเพิ่งจะเข้ามาสู่ แวดวงนี้อาจจะเรียกว่า ไม่เกี่ยวนะคะว่าเพื่อนๆจะอายุขนาดอายุเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยวกับที่เรื่องอายุเนาะอยู่ที่ว่าแบบเพื่อนๆเพิ่งจะเข้ามารับการ เชื่อตัวเองแล้วกันเรียกว่าเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองแบบเหมือนค้นพบ ในช่วงไม่นานมานี้เนาะและยาก็แค่มา confirm ว่าสิ่งที่เพื่อนๆเข้ามาสู่เส้นทางเนี้ยมันคือเรื่องจริงแล้วก็การที่เพื่อนๆ manifest หรือทำอะไรได้จักรวาลก็รับรู้ในสิ่งที่เพื่อนๆ manifest จริงใน เรื่องร้องขอไปจริงๆนั่นแหละแล้วก็ สปิริตของเพื่อนๆอ่ะมันก็คือจิตวิญญาณของเพื่อนๆอ่ะมันก็คือส่วนหนึ่งของ จักรวาลนี้จริงๆซึ่งมันเป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้เพื่อนๆยังไงสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องกลับมา อยู่กับสิ่งที่เป็น จิตเดิมแท้ของเพื่อนๆอ่ะถึงแม้ว่าตอนแรกเพื่อนๆจะแบบปฏิเสธฉันไม่ฉันนู่นแน่นั่นอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเห็นไหม ก็ คนที่มาพบคลิปเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนรายานี่แหละว่าแบบสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นหรอกค่ะสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่ในที่ที่เราควรจะต้องอยู่แล้วก็เป็นที่ที่เราควรสิ่งที่เราควรจะเป็นเนาะสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไป สุดท้ายเนี่ยใบสุดท้ายเนี่ยรายาก็เคยพูดได้เลยว่า เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะถ้าเพื่อนๆอยู่ในจุดที่เป็นแบบ dark corner เนาะเป็นมุมที่เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นมุมที่ไม่สว่างละกันเนาะเป็นมุมที่แบบยังไม่เคลียร์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อเพื่อนๆเลือกอะที่จะเลือกแสงสว่างหรือพูดง่ายๆเลือกที่จะศรัทธาสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณตื่นรู้หรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆแล้วพอเพื่อนๆเลือกที่จะเจอแสงสว่างแล้วอะ ไอ้มันทำให้ energy เพื่อนๆเปลี่ยนจริงๆจากแบบที่เคยอยู่อาจจะอยู่ในแบบ ที่ที่แบบเราไม่ได้มี energy ทางบวกเท่าไหร่เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบภายในจิตใจตัวเองที่อาจจะแบบไม่ตกตะกอนหรือว่าไม่ได้ไม่เคลียร์กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ 100% อะเมื่อเพื่อนๆเลือกที่จะ surrender หรือยอมรับยอมจำนนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆจริงๆอะภาวะภายในของเพื่อนๆจริงๆอะมันให้จิตวิญญาณเพื่อนๆตื่นรู้แล้วทำให้พลังงานวิญญาณของเพื่อนๆอะเองอะ มัน ส่งผลให้ มันกระเทือนไปถึง เขาเรียกอะไรอะชีวิตของเพื่อนๆอะชีวิตนี่ไม่ใช่แค่ชีวิตภายในเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะ แต่มันคือชีวิตทางโลกด้วยนะ คือเมื่อเพื่อนๆตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ ทางโลกเพื่อนๆก็ดีตาม อันนี้คือระยาพูดง่ายๆเลยคือแบบนี้ เพราะ energy ที่มันบวกที่มันส่งผลจากการตื่นรู้ของเพื่อนๆในจิตวิญญาณของเพื่อนอ่ะ มันทำให้เกิดออร่าเกิดแสงสว่างเนาะในชีวิตของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักของเพื่อนๆอ่ะมันจะตามกันมาเลยกับเรื่องนี้นะ แต่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในเฟสแรกกันทุกคน เพราะฉะนั้น รายาขอให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ รายาก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เรายังต้องอยู่กันต่อไปกันอีกนานนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อรายานะ ถ้ารายามาทำคลิปเรื่องสายจิตวิญญาณค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารายาค่อนข้างจะมั่นใจว่าเพื่อนๆเป็น ที่เข้ามาดูรายากันบ่อยๆ น่าจะมีบุญสัมพันธ์กับรายาในเรื่องนี้กันมา ก็เลย เหมือนรายามาถ่ายทอดให้มา confirm สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของเพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอย่างไง ถ้าเกิดคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด ติดตามรายาไว้ด้วยนะคะ รายามีช่องทางในส่วนของ TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วย อยากให้ช่วยไปรบกวนไปติดตามใน YouTube กันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ